แค่นี้เลยแม่นบ่ครับ
ให้ รวดเดียวเลยไม่ต้องมาแล้ว
เอาแค่นี้เห็นบ่ครับ
ออกก็ออกงวดนี้แหละ
ถามว่างวดหนาทีเดียวมันมาจ้ะ
จ้าจ้ามางวดหนาที่เดียว
ม้วนเดียวจบ
สวัสดีครับเจ๊แดง
เจ๊ ฝันแม่นนะครับ
งวดที่แล้วไม่เข้า จะเข้างวดนี้แหละ
ให้
งวดนี้บ่ครับ
จ้างวดนี้มาแน่นอนงวดนี้
งวดที่แล้วบ่เขาเพราะว่าให้เลขตัวใดก็
ให้ไอ้ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่มันบ่มา
แรกนะกับห้าหก
หาหก
ห้าหก
สอง
เออมันออกหาสองเพราะคลิปสองมันออกมาแบบให้เก้าเก้าเจ็ด
ให้แต่เลขหาตัวเดียวเนาะ
อ่าเขาจะเลขหา
บัดนี้งวดนี้ได้บาท
บัดนี้งวดนี้มีไปทางไหนกันกระซิบอยู่ในหัวอยู่นี่ห้าเจ็ดห้าเจ็ดหกห้าเจ็ด
เอกสิทธิ์
จ้ากระซิบเพิ่งสิออกนี่ละงวด
ห้าเจ็ดวันที่สิบหก
เลขกระซิบ
จ้าหนึ่งโอ้ยวันที่สิบหกธันวา มีคนมากระซิบเดินไปไหนจะมากระซิบว่าหกห้าเจ็ดหกห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
จ้า
คนมากระซิบ
จะออกงวดนี้แหละไปเอาลอตเตอรี่มาแล้วสองใบ
เอียงก็หกห้าเจ็ดบ่ค่ะเจ๊
จ้าหกห้าเจ็ด
เป็นความฝันบ่ครับเจ๊แดง
แม่ไว้ค่ายฝันมาเฮาเดินไปไสกะห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ดอยู่นั่นแหละ
คือจังสันบ่คือจังอัน
มีเสียงแว่วแวว
คือจังว่าอันพระขี่รถมาบอกกันบ่
อ่า เดินไปไสกะห้าเจ็ดห้าเจ็ดก็จะจะเอาหกใส่มันเป็นหกห้าเจ็ด
อืม
หกห้าด้วยเอาตัด
แววอยู่ในหูตลอด
ใส่เสียงกระเบลในหู
เออแววย่างไปทางไหนกะห้าเจ็ดห้าเจ็ดเอาเลยมาเบาใส่หูห้าเจ็ดห้าเจ็ดหวยสิออกบอกว่า
อืม
วันผีกระซิบบ่ครับ
จังหวะ
คลายกระซิบ
เป็นเสียงคนบ่ครับ เป็นเสียงคนหรือว่า
เสียงคนเว้านี่ล่ะ
เป็นเสียงผู้หญิงเป็นเสียงผู้ชายครับ
เสียงอันผู้ชายแน่ไม่ยิ่งแนงสิแหม
อืม
บ่เห็นตูเลย
บ่เห็นตัวคน
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
อืมค่อยไปเอามาสองใบแล้วห้าเจ็ด
อืม
ไปตลาดมาเมื่อกี้
สามตัวคุณบอกบ่ครับ
ไอ้หกห้าเจ็ดหกห้าตัดด้วยเด้อหกห้าเจ็ด
นี่ไปจับมาไว้เท่าไรแล้วค่ะเจ๊แดง
จับมาสองใบห้าเจ็ด
นั่นนั่นอิหยังระบาดนี้พี่น้อง
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ในฝันบอกครับ
จ้าอยู่ในฝันนั่นนะ
ในความฝัน
แบบเดินไปไสก็ห้าเจ็ดห้าเจ็ดเป็นว่า
อืม
ก็ได้วันสิเข่างวดเนี่ย
เสียงนี่เป็นเสียง
มันสิเว้นงวดเนี่ย
เสียงดังบ่เจ๊ดัง แห้งบ่
กระดังในยินห้าเจ็ดเอาย่างไปทางไหนผู้ใดมาซิมหูข่อยหาเจ็ดห้าเจ็ดหากบ่เห็นโตคนดอก
ซิมใส่หูเลย
คันว่าคนหูจักอิหยังก็บ่นะห้าเจ็ดห้าเจ็ด
จักเทื่อเพิ่นเว้า
เว้าดูอยู่ย่างไปไสก็ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ยำยำอยู่หั่นบ่
อ่ายำยำห้าเจ็ดห้าเจ็ดเท่าไหร่
ตัวใดก็เพิ่นยำ
ห้าเจ็ดถ้าสามตัวก็จะเอาหกห้าเจ็ด
สามตัวหกห้าเจ็ด
เจ็ดมานำงวดนี้เพราะว่าเจ็ด
เจ็ดถ้าวิ่งก็วิ่งเจ็ดแล้วบ่
จ้าเจ็ดเจ็ดมาแน่นอน
เจ็ดมาแน่นอน
จ้ะ
เสียงยำใส่หูคักแน่เนาะ
อ๋อ เจ็ดมาแน่นอน เป็นผีกระซิบเป็นพายกระซิบเป็นอิหยังก็บ่ฮู้เนาะแต่ว่าเป็นเสียงผู้หญิงผู้ชาย
เออห้าเจ็ดห้าเจ็ด
หรือว่าผีโซกันนี่
เออเพราะว่างวดที่แล้วมันก็หมายเลขโทรศัพท์เนาะโทรข่าวอยู่
อืม
อันนี้มันเป็นเสียงกระซิบเพิ่นสิเที่ยอันนั้นไปยังหาเที่ยห
อ่า อืม
ฮะ
นอม
พี่น้อง เป็นไพ่มันบ่เจ๊แดง
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
โอ้พายกระซิบนะคะ FC
สามตัวหกห้าเจ็ด
จ้าหกห้าเจ็ด
สองตัวหกห้าใช่ไหมคะ
ขึ้นใดนี่พายกระซิบเจ๊
ห้าเจ็ดสองตัว
ขึ้นใดพายกระซิบ
ก็เป็นมาสองคืนซ้อนข้อยว่ามันแปลกผิดปกติเพิ่นมาบอกหวยแล้วว่าให้ซื้อหวยก่อนปีใหม่แล้วว่าเดี๋ยวสิซื้ออั่นธูปไปถวายวัดอยู่
กระซิบมาสองคืน ค่ะ
ก่อนปีใหม่นะ
แต่ว่าที่แน่ๆย่ำดุแมันบ่
อ่าย้ำดูห้าเจ็ดห้าเจ็ดแล้วว่า
เว้าแล้วเว้าอีกบ่เจ๊
เออเว้าแล้วเว้าอีก หาคนก็บ่เห็นดอกว่ากระซิบอยู่
บ่แน่ได้เพิ่นอาจจะมาใหายงวดนี้เนาะ
จ้างวดบ่หันบ่เข้าเนาะสิมาเข้า
งวดที่แล้วนะคะ ตัวเลขของเจ๊แดง ตัวใดก็เจ๊หก
หกห้า ห้าหก
ให้ตามอยู่บ่ตัวนี้
กับศูนย์เก้าสี่ไงวะตามห้าหกตัดเล่นห้าหกหกห้า
อันนี้ให้
ก็ก็ก็มีอยู่ในนี่อยู่
ด้วย แล้วก็ห้าเออแล้วแต่เพิ่นสิตัด
แต่ว่าสำหรับเจเจตามตัวเก่าบ่
ตามอยู่ตามอยู่จักยี่สิบสามสิบก็ตามได้
เพราะว่าได้ยินว่าปกติเลขเจ๊แดงค่ะมันบ่มางวดก่อนมันจะมางวดนี้จังซี่แหม
จ้ามันสิเข้าเนี่ยเออตัดเด่นคือบุญธรรมเฮ็ด
ค่ะ
แต่ว่าที่เพิ่นมากับซิบหูนี่ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
อืมอืม
กระซิบสามตัวนะคะ FC สำหรับตัวเลข
จ้าห้าเจ็ด
สิบห้าเจ็ด
ที่มากระซิบ
แต่ว่าเจ๊แดงนี่เอาหกใส่เป็นหลักร้อย
เออเอาหาหกใส่
เจ๊แดงคือบ่เอาสี่เจ้าของเป็นผู้ยิงน้ำยิงคนฝัน
อืมบ่แน่ได้เนาะ
จักอันมักหกแหม
มักหกติ
เราอยากตามตัวเก่าเรา
หก
โอ้มักหก
หกห้า
สี่คือสิบ่มาสี่บ่มา
ฮะ
สี่บ่มา
สี่บ่มา
อ่ะ
สี่ดับสนิทบอกครับ
อืม
ข้อยว่าบ่ว่าบ่ว่าดับดอกกองฉลากมันบ่ดับเด้อเจ้า
ดับสนิท
สำหรับเจ๊แดงมีเลขดับบ่ค่ะ
บ่บ่บ่มีเลขดับ กองฉลากบ่มีเลขดับ
อืมกองฉลากไม่เรียกดับเนาะ
โดยส่วนตัวนี่
จักเขาสิหมุนเห็นบ่สองสองข้างบนยังสองห้าสอง
อืม เออ
มี
อืม
จะว่าล็อกบ่รัฐบาลล็อกหวย
แต่เลขมาก อาส
คันว่าห้าหกคนสิบ่เสียใจเลยเนาะ
เนาะ
เออ
สองห้าสองนะว่าข้างล่างสองสองนะยังไปสองห้าสอง
มาแต่ใส่อีกก็ตีสอง
เขาว่าล็อกหวยเขาว่า
อ๋
เจแดงสรุปแนวทางรัฐบาลไทยในงวดวันที่ 16
เว้ายืนแล้ว
ให้ฟังแหน่ครับ เพิ่นจะเอาโตใดแน่
อ่า
สำหรับแนวทาง 2 โต มีแค่นี้บ่หรือว่าเพิ่มเติม
จ้ามีแค่นี้ล่ะคันบอกเทื่อเดียวแล้วมันสิแม่นนี่นะบ่ต้องมางวดหน้า
เราให้วิ่งนำเด้
วิ่ง
สิเอาวิ่งอยู่บ่แล้วแต่
ครับ
วิ่งเจ็ด
ผู้มักวิ่ง
งั้น
เดินบ่เป็น
เจแดงบอกว่าจังไหนเกตก็มาแม่นอยู่บอกครับ
อืม
จ้าเจ็ดสิมาเพิ่นว่า
นะสำหรับแนวทางนะครับผู้ใด
เราก็แล่นเจ็ดได้แล้ว
ครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ ผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่เกตแดงเด้อเกตแดงให้เกตโตวเดียวนะครับ
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว
ตัววิ่ง
ครับเอา
เอาให้ก่อยเอามือใด
โซ่ตัวนี้เฮา
ตามนี้บ่
โซ
โซ่เลย นี่
นี่
มาแล้ว
พี่น้องนะคะสำหรับตัวเลขของเจ๊แดงนะคะ
คือได้ยินเราว่าหาหนึ่งน้ำนอว่าหันเนาะ
นะครับ
บ่ได้เว้า
มีบ่
FC
บ่บ่
ที่บ่บ่ได้ว่าเนาะ
บ่
บ่มักหนึ่ง
ตัวหกห้าเจ็ด
อืม
เอา
สองตัวห้าเจ็ดวิ่งเจ็ดตัวเดียว
หกห้าเจ็ด
ฝากพิจารณา
อ่าของท่องสรุปตัวเลขแนวทางของเจ๊แดงให้ฟังแน่ครับ
ห้าเจ็ด วิ่งเจ็ด
ครับผมสำหรับแนวทางของเจ๊แดงนะครับ คนฝันแม่น 16 ธันวาคม 68 นะครับ ฝันว่าเป็นคนกระซิบใส่หู 57 57 57 นะมาทีนี้เพิ่นเอาเลยเอา
ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
6 ใส่เป็น 657
อ่ะ
57 นะครับ สายมันสายแล่นสายขยันนะครับ วิ่ง 7 ตัวเดียวระวานะครับสำหรับแนวทางเจ๊แดงเด้อพี่น้องเอาไปพิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ
หกห้าเจ็ด หกห้าเจ็ดนี่ก็เราว่าให้ตัดหกขาน้ำมันบ่
จ้าตัดลงนำคัน
ตัด
ครับผม
อยากเล่นคัก
หกขาน้ำ
ตัว
หกห้าหกเจ็ด
หา จ้า
ห้าเจ็ดตัดตัดเอาเองเลย พี่น้องแต่เรามัก
อ่ามันบ่หลายตัว
อืมเอา
แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่ผู้มักผู้ชอบ
ข้าว
อย่าลืมเด้อครับเด้อ FC
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ FC เป็นเพียงแนวทางนะคะให้
ครับ
FC นะคะทุกท่าน
ถ้าจะเอาเน้นเน้น เนื้อเนื้อกับห้าเจ็ด
ใช้สติใช้
ขอบคุณเจ๊แดงมาก ๆ คร
ขอบคุณคัรับขอบคุณ
บขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
สำหรับแนวทางเจ๊
ขอบคุณครับสวัสดีค
ครับ
แดงนะครับ
รับ
เข้างวดนี้แหละ
โอ
โอเคจะ
อ่าสลอง
เอ้ ย
้
ปีใหม่ได้
เข้า